ครับพี่น้องพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัย ภาคีเครือข่าย ผู้นำกลุ่มองค์กรพัฒนาชุมชนที่เคารพครับ ในปี 2564 ที่จะมาถึงนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัย ก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับท่านเหมือนกับทุกท่านที่อยากจะให้ท่านและครอบครัวประสบความสำเร็จ แต่ก่อนจะไปถึงปีใหม่ ผมอยากจะนำเรียนว่าในปี 2563 เราชาวพัฒนาชุมชนภาคีเครือข่าย ผู้นำกลุ่มองค์กรพัฒนาชุมชนเราทำอะไรบ้าง แล้วมาทบทวนว่าเราสำเร็จอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราทำมา มันจะยากลำบากแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็สามารถช่วยกันประสบผลสำเร็จได้ จะสังเกตเห็นว่าในปี 2563 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยเรามีการบริหารงบประมาณทั้งหมด 19 ล้าน ซึ่งเราก็สามารถที่จะบริหารงบประมาณได้ เป็นลำดับที่ 42 ของประเทศ แล้วเราก็มีการบริหารตัวชี้วัดคำรับรองทุกตัวเราบรรลุ ครบเรียบร้อย ในส่วนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เราก็สามารถบริหารจัดการหนี้เป็นลำดับที่ 9 ของประเทศ แล้วการเบิกจ่ายเราเบิกจ่ายได้ลำดับที่ 10 ของประเทศ แล้วเราก็มีกิจกรรมที่ดีๆที่พี่น้องพัฒนาชุมชนของจังหวัดสุโขทัย ทุกท่านองค์กรภาคีเครือข่ายที่ได้ร่วมกันดำเนินงานแล้วสามารถเป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างได้ก็คือโครงการสุโขทัยพอเพียง ตรงนี้ ภายใต้งบประมาณที่เราบริหารจัดการจำนวน 46 ล้านบาท ซึ่งเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้อันนี้ก็สิ่งหนึ่งบางส่วนที่ประสบผลสำเร็จ แต่สิ่งที่ประสบผลสำเร็จมากกว่านั้นก็คือความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน ในจังหวัดสุโขทัยครับ ดังนั้นปี 2563 ที่ผ่านมา ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราชาวพัฒนาชุมชนได้ทุ่มเทในการกำลังใจกำลังกายกำลังสติปัญญาเพื่อพี่น้องประชาชนนั้นประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งความหวังไว้นะครับแต่ในปี 2564 ครับเป็นปีที่เราจะต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะครับหนักขึ้นยังไงครับลำดับแรก จะดูจากงบประมาณในปี 2563 เรามีงบประมาณจำนวน 46 ล้าน แต่ในปี 2564 เราจะต้องร่วมกันบริหารงบประมาณจำนวน 367 ล้าน ซึ่ง 367 ล้านนี้เราได้รับความไว้วางใจจากกรมการพัฒนาชุมชน ได้รับความไว้วางใจจากจังหวัดสุโขทัยในการดำเนินงาน ซึ่งผมมองว่างานหนัก งบประมาณเยอะ ถ้าเราคิดว่ามันหนักมันก็หนักครับ แต่ถ้าคิดว่าเราชาวพัฒนาชุมชน เครือข่ายพัฒนาชุมชน จะสร้างโอกาสในการรับรู้ สร้างโอกาสในการพัฒนาอาชีพ สร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่พี่น้องพัฒนาชุมชนจะร่วมกันทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ผมมีความเชื่อมั่นครับ และผมเชื่อเหลือเกินว่า เราเต็มใจที่จะทำงานตรงนี้ หนักไหมครับ ก็คงจะหนักอยู่ แต่ด้วยกำลังสติปัญญากำลังความสามารถกำลังใจและความทุ่มเทที่เราจะมีให้ ผมเชื่อว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำนโยบายของรัฐบาลนำนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนนำนโยบายของจังหวัดเพื่อขับเคลื่อนให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุโขทัยได้ มีความรู้สึกที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง มีความยั่งยืน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 น้อมนำเอาพระบรมปฐมบรมกษัตริย์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในการที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด แล้วก็นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปขับเคลื่อนงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ผมเชื่อและขอให้กำลังใจ และโดยเฉพาะปีใหม่ที่จะถึงนี้ ผมขออนุญาตนะครับ กราบอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในประเทศไทย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุโขทัย อันมีคุณของพระแม่ย่า หลวงพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ได้จงดลบันดาลให้กับท่านครอบครัว ของพี่น้องพัฒนาชุมชน ภาคีเครือข่ายในการทำงาน กลุ่มองค์กรผู้นำชุมชน จงมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา ที่จะ ดูแลครอบครัว ที่จะช่วยกันให้กับพี่น้องประชาชนของจังหวัดสุโขทัยได้มีความสุขกันอย่างทั่วหน้าในปี 2564 ครับ ขอบคุณครับ
เตรียมกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า เพื่อศักดิ์ศรีและศักยภาพของกรมการพัฒนาชุมชน
เพื่อศักดิ์ศรีและศักยภาพของกรมการพัฒนาชุมชน
เราขอตั้งปณิธานว่า
เราขอตั้งปณิธานว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
จะยึดมั่นในระเบียบวินัย
จะยึดมั่นในระเบียบวินัย
ข้อสอง
ข้อสอง
จะทำงานให้เป็นระบบ
จะทำงานให้เป็นระบบ
ข้อสาม
ข้อสาม
จะตั้งมั่นในคุณธรรม
จะตั้งมั่นในคุณธรรม
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ